สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ พบกับครูผดุงศักดิ์ เผ่าตัน หรือครูบอย ในรายวิชาพละศึกษา อาทิตย์นี้เราเรียนเกี่ยวกับกีฬาแชร์บอล ในทักษะ การส่งลูกสองมือระดับอกแบบเคลื่อนที่ ก่อนเรียนทุกครั้งเราต้องทำอะไรก่อนครับเด็กๆ ต้องอบอุ่นร่างกายก่อนเรียนหรือว่ากายบริหารก่อนเรียนนะครับ เด็กๆดูคลิปกายบริหารเสร็จแล้วทำตามด้วยนะครับ เมื่อเด็กฝึกทำตามบ่อยๆเด็กๆจะทำได้นะครับ เมื่อเปิดเรียนมาเด็กๆก็จะทำกับเพื่อนๆได้นะครับ หลังจาก อบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เรามา เรียนเกี่ยวกับ การส่งลูกสองมือระดับอกแบบเคลื่อนที่กันนะครับ เด็กคนไหนที่บ้านพอจะมีอุปกรณ์ ลูกแชร์บอล ถ้าไม่มีก็เอาเป็นลูกฟุตบอล ลูกวอลเลย์ ลูกตะกร้อ อะไรได้หมดนะครับ มาลองฝึกกัน ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ให้เด็กจินตนาการว่าในมือของเด็กๆเนี่ย ถือลูกแชร์บอลอยู่ นะครับ แล้วก็ฝึกตามเลยนะครับ ฝึกบ่อยๆจะได้ทำได้นะครับ เอามาดูกันเลยครับ เตรียมกายบริหาร ท่าที่หนึ่งยกส้นเท้าเตรียม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่สองย่อเข่า
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบ หนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่สามก้มตัว
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้า
ขณะนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที
หนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่สี่แขน
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
มือกลับมาที่เดิม ท่าที่ห้าคอ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
ท่าที่หกกระโดดตบสองจังหวะ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองสิบหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่ง
สุดท้ายแยกเท้าออกมือประสานท้ายทอยเงยหน้าขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับหลังจากอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเรียนเกี่ยวกับการส่งลูกสองมือระดับอกแบบอยู่กับที่ไปอาทิตย์นี้เรามาเรียนเกี่ยวกับการส่งลูกสองมือระดับอกแบบเคลื่อนที่กันนะครับนักเรียนดูดีๆนะครับใครมีลูกฟุตบอลลูกวอลเลย์บอลลูกบาสลูกตะกร้ออะไรก็ใช้ได้นะครับลองฝึกกันดูถ้าใครไม่มีก็สมมุติจินตนาการว่าในมือของเรามีลูกบอลอยู่นะครับเตรียมดูนะครับ เริ่มครับส่งครับสองมือระดับอกส่งเสร็จแล้วสไลด์ไปส่งสไลด์ ส่งสไลด์ ส่งเสร็จสไลด์ไปสามก้าวนะครับ ระดับอกไม่ต้องย่อนะครับยืดตัวนะครับไม่ต้องย่อ ส่งครับ ส่ง แล้วสไลด์กลับมานะครับส่ง สไลด์กลับมาส่ง ส่ง รับแล้วก็สไลด์นะครับอันนี้คือส่งลูกสองมือระดับอกแบบเคลื่อนที่ครับเอาเรามาดูช้าๆอีกหนึ่งรอบกันนะครับเริ่มครับ ส่งเสร็จแล้วสไลด์ไป ยืนแบบไหนก็ได้นะครับที่ครูสอนไปแบบเท้านำเท้าตามหรือ สองมือหรือว่า ยืนแบบเท้าคู่ขนานก็ได้นะครับ ส่งเสร็จแล้วสไลด์กลับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับเท้านำเท้าตามหรือเท้าคู่ขนานนะครับได้หมดนะครับ นี่คือการส่งลูกสองมือระดับอกแบบเคลื่อนที่นะครับ ดูแล้วก็ฝึกตามด้วยนะครับ